ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ พระเจ้าที่รัก ในวาระวันพ่อแห่งชาตินี้ ลูกขอแสดงความเคารพต่อคุณพ่อทุกท่าน ลูกอธิษฐานขอพรอันประเสริฐของพระเป็นเจ้า และความโปรดปรานของพระองค์ เทลงมาเหนือท่าน ตามพระสัญญาของพระองค์ที่บอกว่า ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่ท่าน และพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระเจ้าทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ท่าน และทรงพระกรุณาท่าน ขอพระเจ้าทรงเงยพระพักตร์ของพระองค์เหนือท่าน และประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน พระเจ้าที่รัก ลูกอธิษฐานขอให้คุณพ่อทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ให้ท่านมีกำลังที่สดใหม่ในทุกๆวัน ขอทรงอวยพรให้จิตใจ จิตวิญญาณของท่านแช่มชื่นและจำเริญขึ้น ให้ท่านพบกับสันติสุข และมีความชื่นชมยินดีอยู่ทุกเวลา ขอทรงอวยพระพรให้วันเวลาของท่านมีความหมาย ให้ชีวิตของท่านสง่างาม เป็นที่น่าเคารพยกย่อง ขอทรงอวยพรให้ท่านเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ให้ร่มเงาแก่ลูกหลาน และผู้เดือดร้อนที่เข้ามาพึ่งพิงอาศัย ขอทรงอวยพรให้ท่านมีถ้อยคำแห่งสติปัญญา ที่จะสอนตักเตือนสติบุตรหลานให้เดินอยู่ในความเชื่อ และขอทรงปกป้องท่านไว้ ให้ห่างไกลจากภยันตรายใดๆ ให้ชีวิตของท่านยืนนาน และเป็นพรต่อลูกหลานสืบไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการอธิษฐานเผื่อคุณพ่อเป็นพิเศษในเรื่องใด โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1